โอเคครับมาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงณวัดศีรษะทองนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัดที่เขาดังเรื่องพระราหูมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอพระราหูองค์ใหญ่มากนะครับก็พระราหูเนี่ยก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภเงินทองความสำเร็จความสมหวังนะครับมากแล้ววัดนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่บนแล้วได้กันเยอะด้วยนะครับ อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาลุยงานกันนะครับเราจะมาวัดองศาประตูบ้านนะครับของลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมาพามาดูว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างต้องมีขั้นตอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามดูแล้วกันนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวัดตรงตำแหน่งนี้นะครับทีนี้ว่าที่ที่ผมต้องการจะจัดองศามันก็คือตรงจะเป็นแค่ตรงนี้หน้าบ้านว่าให้หันไปที่ไหน เดี๋ยวต่อไปนะครับทางทีมช่างเขาก็จะเริ่มกั้นฉากก็คือพูดง่ายคือจะเริ่มลงตำแหน่งของตัวบ้านหน้าที่ผมวันนี้คือมา confirm ว่าไอตัวองศาของบ้านเนี่ยมันหันไปในทิศที่ผมต้องการไหมนะครับคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยของฮวงจุ้ยก็คือเรื่องของประตูบ้านนี่แหละเพราะว่าถ้าเราได้องศาได้ทิศที่เราคำนวณไว้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นทิศองศาที่ตรงกับดวงของคนคนชอบองศานี้ทิศนี้พลังงานนี้เข้าบ้านเยอะๆเขาก็จะรุ่งเรืองได้เร็ว เผอิญว่าเขาชอบทิศเหนือองศาตัวนี้มันทิศเหนืออยู่แล้วข่วยที่เราเลือกให้เขาก็จะเป็นข่วยที่ดีที่สุดประจำยุคคือยุค8ก็คือข่วย8แต่ว่ามันก็ยังดีไปจนถึงยุค9เพราะฉะนั้นองศาที่เราเล็งให้เขาประมาณ1องศาถึงไม่เกิน5องศาประมาณนี้นะเป็นองศาที่รวยทันทีไม่ต้องรอนะครับ สรุปก็คือเขาบิดตึกทั้งตึกนิดหนึ่งนะครับไปองศาที่เราต้องการนะเขาก็บิดตามให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ออฟฟิศของเขาต่อนะครับเพื่อทำการหาฤกษ์หายามที่จะเริ่มลงเสาเอกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเลือกเสาเอกให้เขานะครับแล้วก็หาฤกษ์ยามนะที่เขาจะเริ่มทำการลงเสาเอกซึ่งก็ต้องดูจากผังบ้านนะครับว่ามีเสาต้นไหนบ้างแล้วเราก็ต้องเลือกเสาต้นที่สามารถเป็นเสาเอกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป
จริงๆแล้วอ่ะคือเขามีซินแสมาแล้ว2คนอาจารย์เป็นคนที่3ก็คือซินแสคนแรกเนี่ยเขามีปัญหากันเล็กน้อยเขาก็เลยเปลี่ยนซินแสดีกว่าทีนี้ซินแสคนที่2เนี่ยมาดูให้เขาแล้วก็เหมือนแบบศาสตร์มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดไว้หรือมีคนมาท้วงติงเขาว่ามันไม่โอเคหรือมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบมารู้จักอาจารย์เซินพอเขามาเปรียบเทียบศาสตร์ที่คนแรกกับอาจารย์เนี่ยคล้ายๆกันเขาก็เลยแบบเลือกอาจารย์น่าจะประทับใจแหละใช่ไหม
โอเคครับมาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงณวัดศีรษะทองนะครับนครชัยศรีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่เขาดังเรื่องพระราหูมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอพระราหูองค์ใหญ่มากนะครับก็พระราหูเนี่ยก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภเงินทองความสำเร็จความสมหวังนะครับและรวมไปจนถึงเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับได้ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยคนก็เลยนิยมมาไหว้กันมากมาบนกันมากแล้ววัดนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่บนแล้วได้กันเยอะด้วยนะครับวันนี้เราไม่ได้มาบนอะไรเนาะเรามาไหว้บูชาธรรมดาเพราะว่าเป็นทางขากลับอยู่แล้วนะครับก็ใครที่ทำธุรกิจใครที่ค้าขายเนี่ยก็แนะนำครับวันนี้เจ๋งนะฮะไปดูกันนะฮะก่อนที่จะไปไหว้พระราหูนะครับตรงนี้ด้านหน้าเรามีพระอุปคุตนะครับเป็นองค์ใหญ่มากเลยนะครับก็จริงๆตามตำนานของพระพุทธเจ้านะครับพระอุปคุตก็เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากแล้วก็ทำภารกิจนะให้กับศาสนาอย่างหนักหน่วงนะครับจนไม่มีเวลาฉันข้าวเลยนะเขาว่ากันนะพระอุปคุตก็เป็นเหมือนตัวแทนของผู้ที่ทำงานหนักจนได้ดีนั่นเองแล้วดังนั้นพระอุปคุตจึงเป็นสัญลักษณ์ของการบอกให้รู้ว่าเราอย่าพึ่งแต่โชคลาภด้วยเนาะครั้งเราก็ต้องพึ่งตัวเองต้องทำงานให้หนักด้วยเช่นกันนะครับเราก็เริ่มต้นจากบูชาพระอุปคุตกันเลยได้เลยนะครับ จริงๆเขาก็แก้บนกันนะครับนี่จะได้ยินเสียงเพลงเนาะที่เขาน่าจะเพิ่งมีเนาะก่อนอันนี้ไม่มีเนาะ
ใช่
มีเพลงแบบบนแก้บนกันครับขอกี่ครั้งได้ทุกครั้งเลย <laughs> มีครั้งเดียวที่ไม่ได้จำได้ ตอนนั้นคือมาบนขอให้ขายคอนโดกับขายบ้านได้ครั้งแรกอะขายบ้านได้ขายได้จริงอาทิตย์เดียวเลยครั้งที่สองมาขอให้ขายคอนโดได้ก็อาทิตย์เดียวเหมือนกัน จริงครั้งที่สามเหมือนกันเรื่องคอนโดแต่ว่าไม่ได้ครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงอ่ะมันก็มีความอัศจรรย์ก็เหมาะกับเรื่องโชคลาภอย่างเงี้ยแหละนะครับ เนี่ยเขาก็จะ
แล้วทำไมต้องเป็นของดำ
เพราะว่าราหูเนี่ยเขาเป็นเทพแห่งความมืดนะเนาะ
อ่า
เขาก็จะชอบอะไรที่สีดำของดำ8อย่างไม่ก็12อย่างนะเนี่ยก็จะเป็นเหล้าดำน้ำเฉาก๊วยปอเปียกปูนดำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยซุปไก่สกัดพวกนี้นะครับน้ำขมน้ำดำพวกนี้ใช้ได้หมดเลย
ทำอะไรคะอาจารย์
เคล็ดลับส่วนบุคคลครับอันนี้ไม่บอกบอกไม่ได้ <laughs> ไม่บอก เราไหว้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจริงๆเราต้องรอให้ธูปหมดแล้วก็เหมือนไปลานะครับผมลาของไหว้ว่างั้นเถอะนะครับแต่เราไม่ได้เอากลับมานะแต่ว่าในความเป็นจริงเดี๋ยวเขาก็มาเก็บนะ <laughs> ดังนั้นเราก็รอสัก5 ถึง 10 นาทีก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาลาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
วาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุจ้า
เชิญเสี่ยงเซียมซี
มีเสียง CMC ด้วย 27 หญิงชายแรกรุ่นดูอุ่นจิตแน่เขาบอกว่าเราเป็นไงชีวิตมันเปล่งปลั่งสดใสมันมีความสุขมีชีวิตวัยทุกข์เป็นสุขขาส่วนลาภบอกตรงว่าคงมี มีลาภถามโรคไข้เจ็บได้ทุเลาจะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์บุญเฉพาะให้ประสบพบเขาแม้นขอได้ใบนี้ดีไม่เบาเยี่ยมเลยฮะดวงดี yes เอาล่ะป่ะเดี๋ยวเราไปลาพระราหูกันแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวพักผ่อนกันดีกว่านะฮะวันนี้ ครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้เรียบร้อยเราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะฮะก็เป็นอันจบอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามาทำงานแล้วก็แวะไหว้พระนะครับเอาชีวิตประจำวันมาให้ดูนะครับผมก็หวังว่าจะชื่นชอบนะครับอย่างไรก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็จะเอาข้อมูลเอา Vlog มาแบ่งปันกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ